สวัสดีครับผม spin nine ครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้เรามารู้จักกับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ครับนี่คือ LG Gram นะครับถ้าเกิดใครคุ้นเคยกับตลาด พี ซี เคยลองหาข้อมูลดูว่าจะซื้อแล็ปท็อปดูสักเครื่องหนึ่งอะเราแทบจะไม่คุ้นเลยนะว่า LG ทำเครื่องแล็ปท็อปด้วยนะครับจริงๆต่างประเทศเนี่ยมีขายอยู่สักพักหนึ่งนะครับแต่ว่าเมืองไทยอ่ะเพิ่งจะเข้ามาทำตลาดกับรุ่นนี้นะครับนี่คือ LG Gram ครับแล้วก็เครื่องที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยจอใหญ่มากเลยเนาะเครื่องใหญ่มากเลยนะครับนี่คือแล็ปท็อปขนาดใหญ่ถึง สิบเจ็ด นิ้วนะครับก็คือแทบจะเป็นไซส์ใหญ่เกือบที่สุดแล้วแหละของแล็ปท็อปเครื่องนึงที่เราจะพกพาได้นะครับแต่สิ่งที่เซอร์ไพรส์ผมมากที่สุดกับรุ่นนี้ก็คือนี่คือแล็ปท็อป สิบเจ็ด นิ้วที่มีน้ำหนักเบาที่สุดในโลกนะครับถ้าเกิดเราดูจากไซส์ของเขาเนี่ยด้วยธรรมชาติของเราอะเวลาเราจะยกเครื่องนึงขึ้นมาเราจะต้องช้อนสองมืออย่างนี้ใช่ป่ะแล้วก็ยกขึ้นมานะครับครั้งแรกสุดที่ผมได้สัมผัสเครื่องนี้อะแล้วผมยก คือผมอุทานออกมาเลยนะว่าเฮ้ยเบาอ่ะเบาทำไมมันเบาขนาดนี้นะครับเพราะว่านี่คือ สิบเจ็ด นิ้วที่เบาที่สุดในโลกไงแล้วเราไม่ต้องช้อนสองมือที่ยกขึ้นมาด้วยนะครับผมยกมือเดียวได้ยกแบบมุมๆอย่างนี้เลยด้วยนะครับยกขึ้นมาได้แบบนี้เลย คือมันเบาได้แบบเบอร์เนี้ยครับ เบามากเบาแบบเราสามารถที่จะถือพกพาได้เหมือนกับมันเป็นแล็ปท็อปน้ำหนักประมาณไซส์ สิบสองถึงสิบสาม นิ้วเองนะครับน้ำหนักจริงๆของเขาเนี่ยหนักกว่า MacBook Air แค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับ MacBook Air ได้จอ สิบสาม นิ้วกว่าๆนะครับนี่คือได้ สิบเจ็ด นิ้วอ่ะแล้วก็ไม่ใช่เบาอย่างเดียวนะครับแต่ว่าพอร์ตที่ให้มาครบครันด้วยนะครับผ่านมาตรฐาน Intel Evo นะครับเปิดมาปุ๊บพร้อมใช้งานได้ทันทีครับเรามาดูรายละเอียดเต็มๆของ LG Gram สิบเจ็ด นิ้วตัวนี้กันครับ ทีนี้เรามาเริ่มจากดีไซน์ของ LG Gram กันเลยนะครับผมยังประทับใจกับความเบาของเขาไม่หายเลยนะดูดิ สิบเจ็ด นิ้วอะไรที่เราจะสามารถถือได้แบบอย่างเงี้ย มันเบามากบางมากเลยนะครับเอามาดูรายละเอียดกันนะครับตัวเครื่องเนี่ยบางแค่ หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตรเท่านั้นนะครับแบบที่เห็นเลยนะครับน้ำหนักจริงๆของเขาอยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้า กิโลกรัมนะครับถ้าเกิดจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพอะผมชั่งน้ำหนักเทียบกันกับ MacBook Pro สิบหก นิ้วให้ดูนะครับตัวนั้นเกือบ สอง กิโลกรัมนะครับนี่คือเบากว่ากันเยอะมากเบากว่ากันแบบมหาศาลเลยทีเดียวนะครับซึ่งมันเปิดโอกาสครับให้กับคนที่ชื่นชอบเครื่องคอมพิวเตอร์จอใหญ่นะครับแล็ปท็อปจอใหญ่หน่อยนะครับซึ่งมันก็ติดปัญหานะครับว่าพอจอใหญ่อะเราก็จะแบกมันไม่ไหวใช่ไหมเอาใส่เป้สะพายหลังแล้วก็แบบเมื่อยล้าปวดไหล่ปวดคอไปหมดนะครับตัวนี้แก้ปัญหาให้กับเราได้อย่างแน่นอนนะครับได้จอใหญ่สะใจแบบนี้เลย สิบเจ็ด นิ้วความละเอียด สองจุดห้า เค นะครับซึ่งแบบสวยมากแล้วก็ได้พอร์ตครบครันด้วยนะครับมาดูด้านข้างกันนะครับได้พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ แบบ full size นะครับไม่ต้องหาอะแดปเตอร์เพิ่มเติมแยกต่างหากนะครับ Thunderbolt สี่ นะครับจำนวน สอง พอร์ตนะครับพอร์ต สามจุดห้า มิลสำหรับเสียบหูฟังนะครับแล้วก็ด้านนี้ยังมีพอร์ต ยู เอส บี Type A สามจุดสอง มาให้อีก สอง ตำแหน่งด้วยกันนะครับ แล้วก็มีช่องอ่าน Micro เอส ดี card รวมถึงมีตัวล็อก Kensington มาให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยนะครับ ครบครันแบบที่เราไม่ต้องพกอะแดปเตอร์อะไรแยกต่างหากอีกแล้วนะครับ แถมยังได้ความบางเบาด้วย แล้วก็ยังสวยงามมินิมอลด้วยเนาะ สีเนี่ยเป็นสีดำด้านนะครับ ด้านหน้าเนี่ยมีเขียนแค่คำว่า Gram นะครับที่เป็นชื่อรุ่นของ LG เท่านั้นเอง ไม่ได้มีโลโก้ LG ปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ วัสดุที่ใช้เนี่ยดูเหมือนกับว่าบางเบาอย่างเงี้ยใช้พลาสติกแน่เลยใช่ไหมครับ ไม่ใช่นะครับ LG เนี่ยเลือกใช้แมกนีเซียมอลลอยซึ่งเป็นโลหะน้ำหนักเบา แต่ว่าได้ความแข็งแรงอยู่นะครับ ได้ความแข็งแรงจนผ่านมาตรฐาน Military Standard แปดหนึ่งศูนย์ จี นะครับ ซึ่งก็ผ่านการทดสอบต่างๆนะครับว่าแบบมันผ่านการทำตกมานะครับในความสูงที่เขากำหนดนะครับหลายครั้งแล้วก็ตัวเครื่องยังคงสามารถใช้การได้อยู่นะครับ ดังนั้นเรื่องของความแข็งแรงคงทนเนี่ยหายห่วงได้นะครับ แล้วก็เรื่องของความเบาบางก็น่าจะตอบโจทย์ใครหลายคนได้เช่นเดียวกันครับ ทีนี้เปิดให้ดูด้านในกันบ้างนะครับ กับหน้าจอขนาด สิบเจ็ด นิ้วเนอะจอใหญ่อย่างเดียวไม่ได้นะครับ ต้องได้ความละเอียดมาด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยความละเอียด สองจุดห้า เค นะครับ หรือว่า สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซลนะครับ LG เลือกที่จะใช้สัดส่วนหน้าจอ สิบหก ต่อ สิบ นะครับ ไม่ใช่ สิบหก ต่อ เก้า นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ด้านความสูงเนี่ยให้เยอะมากขึ้นนะครับ เรียกว่าเพิ่มพื้นที่ในการทำงานของเรามากขึ้น ทำให้ขอบจอที่เราเห็นเนี่ยบางมากเลยทุกด้านนะครับ โดยเฉพาะด้านล่างตรงนี้เนี่ยเหลือนิดเดียวเองนะครับสำหรับวางโลโก้ LG เท่านั้นเองครับ คือให้พื้นที่หน้าจอเราเต็มๆเลยนะครับ มีเว็บแคมความละเอียด HD หรือว่า เจ็ดสองศูนย์ พี มาให้ด้านบนตรงนี้ด้วยนะครับ ในขณะที่คีย์บอร์ดเนี่ยด้วยความที่เป็นตัวเครื่องไซส์ใหญ่อะครับ ก็จะตอบโจทย์การใช้งานสำหรับคนที่ใช้ พี ซี นอกสถานที่ แต่ว่ายังได้feeling ใกล้เคียงกับการใช้คีย์บอร์ดกับ พี ซี เครื่องใหญ่ๆที่บ้านนะครับ ก็คือเป็นคีย์บอร์ด full size แล้วก็ยังมีพื้นที่ให้กับ numpad ด้วยนะครับสำหรับคนที่ต้องคีย์ตัวเลขบ่อยๆนะครับ ก็ไม่ต้องพกอะไรแยกต่างหากเลย เพราะว่าติดมาให้เต็มที่อย่างนี้ครับ ในขณะที่ Touchpad ก็มีขนาดใหญ่มากเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็แน่นอนครับว่าอย่างที่ผมบอกตัวนี้เนี่ยผ่านมาตรฐาน Intel Evo นะครับ ซี พี ยู ที่ใช้รุ่นที่ผมรีวิวให้ดูเนี่ยเป็น Intel Core ไอ เซเว่น นะครับ เป็น สิบเอ็ด Gen นะครับตัวนี้ มาตรฐาน Intel Evo เนี่ยจริงๆผมเล่าให้ฟังหลายรอบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวโชว์ตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับว่าถ้าจะผ่าน Intel Evo ได้มันต้องเร็วประมาณไหนนะครับ อย่างหนึ่งด่านหนึ่งที่ต้องผ่านให้ได้ก็คือ ถ้าเกิดตัวเครื่องเนี่ย sleep ไปนะครับ แล้วก็เราต้องการจะเปิดกลับมาพร้อมใช้งานเนี่ย มันจะต้องพร้อมใช้งานได้ภายใน หนึ่ง วินาทีนะครับ ซึ่งก็คือถ้าเกิดเราเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะต้องติดเลยใน หนึ่ง วินาทีนะครับ แบบนี้ อันนี้เมื่อกี้เราล็อกอินด้วย Windows Hello ที่ผ่านการสแกนลายนิ้วมือนะครับ เห็นไหมครับว่าเร็วมากๆนะครับ ตัวปุ่ม power ของตัวเครื่องนี้เนี่ยทำหน้าที่เป็นเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือไปในตัวนะครับ เรามี option ที่จะล็อกอินได้หลายวิธีเหมือนกัน จะใส่ password ปกติ จะใส่เป็น PIN code นะครับ หรือว่าจะสแกนลายนิ้วมือ หรือว่าจะสแกนใบหน้านะครับ ใช้ Windows Hello ที่ผ่านกล้องเว็บแคมตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าการสแกนลายนิ้วมือเนี่ยสะดวกมากนะครับ นี่คือ หนึ่ง อย่างละที่ต้องผ่านมาตรฐาน Intel Evo นะครับ sleep ไปกลับมา หนึ่ง วินาทีต้องพร้อมใช้งานพร้อมให้เราล็อกอินกลับมานะครับ เดี๋ยวอีกอันนึงทำให้ดูนะครับ ผมจะ shutdown นะครับ เครื่องนี้ไปเลย แล้วก็ดูว่าระยะเวลาตั้งแต่เราเริ่มเปิดเครื่องมาเนี่ยจนถึงพร้อมให้เราใส่ password เพื่อเข้าใช้งานเนี่ยใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ เมื่อกี้เราแค่ sleep เครื่องเนาะแล้วก็ wake up ขึ้นมาให้ดูนะครับหนึ่งวินาทีเอาแค่ sleep ไปก็คงเร็วแหละนะครับแล้วถ้าเกิดเป็นสถานการณ์ shutdown บ้างนะครับแล้วก็ลองเปิดเครื่องขึ้นมาใช้เวลาเยอะแค่ไหนลองดูนะครับตอนนี้เครื่อง shutdown ไปแล้วนะครับผมกดปุ่ม power ครับ ดูว่าใช้เวลานานแค่ไหนนะครับหลังจากที่เรากดเปิดมาครับโลโก้ขึ้น แป๊บเดียวนะครับ เข้าหน้าจอ Windows แล้วก็ให้เรา แตะนิ้วล็อกอินพร้อมเข้าใช้งานได้เลย <laughs> ซึ่งเร็วมากเหมือนกันนะ ทีนี้เราใช้งานจริงๆอ่ะเป็นยังไงบ้างนะครับผมคิดว่าเครื่องนี้ทำมาตอบโจทย์คนที่อยากได้เครื่องคอมพิวเตอร์จอใหญ่ที่พกพาได้ง่ายนะครับดังนั้นเราตัดแบ่งนิดนึงนะครับว่าถ้าเกิดเราอยากได้เครื่องจอใหญ่แล้วก็พกพาง่ายด้วยเนี่ยมันตอบโจทย์การใช้งานอะไรบ้างนะครับเรื่องการใช้งานด้านความบันเทิงเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วพอจอใหญ่ก็อยากจะดูหนังดูซีรีส์ฟังเพลงต่างๆใช่ไหมครับลำโพงที่ให้มาเนี่ยเป็นระบบเสียง ดี ที เอส X Ultra นะครับซึ่งก็จะมีการจำลองเสียงสามมิตินะครับซึ่งก็ลองดูผมก็คิดว่ามัน surround แล้วก็ immersive ในระดับหนึ่งเลยนะครับในขณะเดียวกันนะครับงานใช้งานเอกสาร productivity ทั่วๆไปเนี่ยมันรองรับได้เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับหน้าจอความละเอียดค่อนข้างสูงเลยนะครับ สองจุดห้า เค นะครับทีนี้งานที่ Extreme ขึ้นมานิดนึงนะครับผมลองลง Adobe Premiere Pro เนี่ยแล้วก็ลองตัดต่อวิดีโอดูนะครับก็ค้นพบว่าถ้าเกิดเราเป็นวิดีโอสำหรับงานโซเชียลมีเดียอาจจะเป็นคลิปสั้นอะไรต่างๆที่ต้องการการตัดต่อแบบไวๆเพื่อขึ้นโซเชียลเนี่ยใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยนะครับอาจจะไม่ได้ถึงกับตัดต่อวิดีโอในระดับ super professional ขนาดที่จะต้องใช้เครื่องแรงๆนะครับเพราะว่าอันนี้อาจจะตอบโจทย์จอใหญ่แต่ว่าเบาบางพกง่ายซะมากกว่านะครับแต่โดยรวมถ้าเกิดเราใช้งานโดยทั่วไปเนี่ยรองรับได้เป็นอย่างดีอยู่แล้วครับ แต่ทีนี้คำถามที่ตามมาแน่ๆนะครับว่าโห แอล จี ทำโน้ตบุ๊กไซส์ใหญ่ขนาดเนี้ยแต่น้ำหนักเบาอย่างนี้เนี่ยแอบใส่แบตเตอรี่ก้อนเล็กมาแน่เลยใช่ไหมครับ <laughs> ให้เราสามารถพกพาได้ง่ายนะครับแบตเตอรี่ที่ให้มากับ LG Gram สิบเจ็ด นิ้วเนี่ยเอ่อขนาดอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์อาวซึ่งไม่เล็กเลยนะครับนี่คือแบตเตอรี่ไซส์ใหญ่ทีเดียวนะครับเขาเคลมตามสเปคว่าเราชาร์จเต็มเนี่ยจะใช้งานได้นานสูงสุดถึง สิบเก้า ชั่วโมงครึ่งนะครับบอกแล้วว่าไม่ใช่ไซส์เล็กนะครับแต่ว่านั่นเป็นตัวเลขที่เขาเคลมนะครับจากการทดสอบของเรานะครับที่ลองใช้งานดูเนี่ยใช้งานโดยทั่วไปเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ชั่วโมงแถวๆนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานของเราอย่างแน่นอนนะครับหรือต่อให้เราจะต้องชาร์จแบตนอกบ้านหน่อยนะครับอะแดปเตอร์ที่เขาให้มาในกล่องนี้เนี่ยก็เป็นอะแดปเตอร์ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะครับเรตติ้งอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์ถือว่าชาร์จเร็วได้ระดับหนึ่งนะครับไม่ได้เป็นอุปสรรคที่จะทำให้เราพกแล้วรู้สึกเมื่อยไหล่เมื่อยหลังแต่อย่างใดนะครับผมคิดว่าตอบโจทย์เลยทีเดียวแหละกับแบตเตอรี่ไซส์เท่านี้น้ำหนักเครื่องเท่านี้แล้วก็เราสามารถพกพาไปไหนมาไหนได้ครับ ก็เช่นเดียวกับแล็ปท็อปหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับที่เขาจะมีซอฟต์แวร์ในการจัดการพลังงานมาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ LG เนี่ยเรียกว่า LG Control Center นะครับก็ปรับแต่งได้ระดับหนึ่งนะครับเป็นพวก power management ต่าง ๆ นะครับโหมดการใช้งานว่าเน้นประสิทธิภาพสูงสุดเลยไหมนะครับหรือว่าเน้นประหยัดแบตเตอรี่ก็แล้วแต่แอปพลิเคชัน หรือว่าลักษณะการใช้งานของเราในวันนั้น ๆ นะครับหรือแม้กระทั่งการจัดการพัดลมนะครับ cooling mode เนี่ยก็สามารถเลือกได้ด้วยนะครับสมมุติว่าเราต้องการความเงียบในการใช้งานหน่อยเนี่ยก็มาปรับให้มันเป็น silent ก็ได้นะครับก็อาจจะส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพบ้าง แต่ถ้าเกิดเราต้องการเน้นประสิทธิภาพอย่างเต็มที่เน้นการระบายความร้อนอย่างเต็มที่ก็มาปรับผ่านทาง LG Control Center ตรงนี้ได้ รวมถึง Color Temperature นะครับของตัวหน้าจอของเรานะครับบางคนอยากจะทำงานในโทน warm หน่อยหรือว่า cool หน่อยก็มาปรับได้ง่ายๆจากตรงนี้นะครับไม่ต้องเข้าไป setting ลึกๆของทาง Microsoft Windows นะครับก็เรียกว่าเป็น shortcut แหละที่เขาปรับแต่งขึ้นมาแล้วก็ให้เรากดเปิดขึ้นมาปรับเลือกได้ง่ายๆครับ สเปคของ LG Gram ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว เริ่มต้นที่ ซี พี ยู Core ไอ ห้า เปิดราคา ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนสเปคที่เรารีวิวให้ชมวันนี้ ซี พี ยู สิบเอ็ด Gen Intel Core ไอ เซเว่น รหัส หนึ่งหนึ่งเก้าห้า จี เจ็ด จี พี ยู Intel Iris เอ็กซ์ อี หน้าจอขนาดใหญ่ถึง สิบเจ็ด นิ้ว ความละเอียด สองจุดห้า เค แรมขนาด สิบหก กิก แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ Storage เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง กิก Connectivity Wi-Fi หก Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง แบตเตอรี่ขนาด แปดสิบ วัตต์อาว อะแดปเตอร์ หกสิบห้า วัตต์ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Microsoft Windows สิบเอ็ด Home ราคา เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทครับ อันนี้ก็คือ LG Gram สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ถ้าเกิดดูจากราคาก็ต้องยอมรับแหละว่าสูงนิดนึงนะครับ แต่ว่าหาไม่ได้แล้วแหละ ผมคิดว่าเอ่อแล็ปท็อปไซส์ สิบเจ็ด นิ้วที่บางแล้วก็เบาขนาดนี้นะครับ นี่คือ สิบเจ็ด นิ้วที่เบาที่สุดในโลกอะ่ะ แล้วก็น่าจะตอบโจทย์หลายคนเลยเนาะที่อยากได้เอ่อตัว พี ซี ที่จอใหญ่หน่อย แต่ว่าพกพาได้ง่ายนะครับ ขึ้นสะพายขึ้นเป้หรือว่าใส่กระเป๋าโน้ตบุ๊กของเราแล้วเราเดินทางไปไหนมาไหนไม่ปวดหลังนั่นเองนะครับ ก็ LG Gram ครับ ถ้าเกิดใครสนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ของเขานะครับ หรือว่าหาร้านตัวแทนจำหน่ายเพื่อที่จะสั่งซื้อเป็นเจ้าของได้แล้วตั้งแต่วันนี้ครับ ผมอุสปินนายครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ